สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ วันนี้นะคะซายอยู่บนรถนะคะกำลังจะขับรถไปจังหวัดสกลนครค่ะ ตอนนี้นะคะซายจะไปงานกาชาดนั่นเองค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นเวรของอำเภอบ้านม่วงค่ะ แล้วซายก็อยู่ทำงานอยู่ที่อำเภอนะคะ เดี๋ยวต้องไปร่วมงานแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมนะคะ ก็วันนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า งานกาชาดจังหวัดสกลนครมีอะไรบ้างนะคะ ซุ้มจับฉลากนั่นเองค่ะยังไงนะคะ เดี๋ยวตามซายไปดูกันดีกว่าค่ะว่า ภายในงานมีอะไรกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานกาชาดกันค่ะ ตอนนี้ก็ด้านหน้าของงานกาชาดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานมัจฉากาชาดสกลนครค่ะ ตอนนี้สายอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ไข่นะคะสำหรับคนมาจับฉลากนั่นเองค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้ลงนะคะเดี๋ยวจะลงแล้วก็คนจะมาจับกันตรงนี้ คนก็จะเยอะมากๆนะคะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดร้านช่วงประมาณ 11 โมงค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานะคะ ของแจกเยอะมากดูสิคะ เยอะมากเลย ตอนนี้นะคะ คนก็มาขายของกันเยอะด้วย เดี๋ยวสายจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูตลาดงานกาชาดที่นี่กันดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวสายพาไปกันเลย วันนี้ก็คนยังไม่เยอะนะคะ ถ้าเป็นช่วงเย็นจะเยอะมาก อย่ามาดูกันดีกว่า ที่นี่ก็มีของขายเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้านะคะ ของใช้ต่างๆก็เยอะมาก ถ้าตอนนี้ระยะเวลาตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงกว่าๆก็ยังคนยังไม่เริ่มมาเดินนะคะ คนจะเริ่มมาเดินช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ะ ตอนนี้ทรายก็เดินพาเพื่อนๆไปดูก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงที่ทรายขายนะคะเดี๋ยวจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้จะให้มาดูบรรยากาศรอบๆของที่งานกาชาดก่อน ว่าเป็นยังไงนะคะเพราะว่า ทรายก็ไม่ได้มาเดินนานแล้วด้วย มีอะไรให้ทรายซื้อบ้างไหมเนี่ย ทรายว่าจะมาดูมาซื้อสักหน่อย หน้าใกล้ไปไหม โอ้คนเยอะเหมือนกันนะคะ ของเยอะของเยอะโอ้อันนี้เป็นน้ำแบบใส่ขวด เอ้ยไม่ใช่ ใส่โหล ยังไม่เปิดเหรอคะเนี่ย
ยังเลย
นี่ขอดูแก้วหน่อยค่ะ นี่จะเป็นน้ำใส่เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
แก้วดินเผาครับ
ใส่แก้วดินเผาแบบนี้นะคะ ถ้าเดินมาเรื่อยก็จะเจอร้านพี่เขาอยู่เนี่ยค่ะ
นี่
อ๋อ ขายเดี๋ยวเปิดแล้ววันนี้ ที่ผ่านมาคนเยอะไหมคะพี่
เยอะครับ
เยอะทุกวัน
เยอะทุกวันตอนเย็น
จะเยอะตอนช่วงเย็นใช่ไหม ประมาณ5 โมง
ประมาณนั้นแหละครับ5 โมงเย็น
อ๋อเดี๋ยว5 โมงจะมาเดินอีกรอบนึงอันนี้มาเก็บบรรยากาศก่อน นี่นะคะเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวให้พี่เขาเปิดก่อนเดี๋ยวจะมาซื้อ น้ำแก้วดินเผาที่กินค่ะมีน้ำอะไรบ้างคะเนี่ยมีแต่น้ำอัดลมเหรอคะ
มี น้ำอารมณ์ครับ
อ๋อโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวขอเดินก่อน <laughs> นี่ เริ่มขายกันแล้วนะคะเปิดกันเยอะมากเลย โอ้แสดงว่าขายดีมาก พี่เขาว่าคนมาเยอะมากนะคะ คนมาหลาย กับข้าว
ก็เลยว่า มัดแกง
เดี๋ยวตอนนี้นะคะไซก็พาเพื่อนๆมาดูก่อนเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไซจะไปขายบัตรก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงตอนช่วงบ่ายๆค่ะเย็นๆเดี๋ยวไซจะพามาเลยอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววันนี้ไซจะไป จุดขายบัตรก่อนนะคะโอเคค่ะนี่ตอนนี้เราก็ถึงจุดขายบัตรแล้วค่ะเดี๋ยวไซจะนั่งขายบัตรอยู่ตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้ค่ะนี่ รางวัลใหญ่ๆยังไม่มีไปเลยค่ะตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะมากด้วยนะคะ นี่ค่ะ เหลือรางวัลเยอะมาก เดี๋ยวรางวัลนะคะเขาก็จะแจ้งด้านนู้นค่ะ ตรงเวทีนั่นเองขึ้นสามารถร้องเพลงได้ด้วย อันนี้คือสาวๆจากบ้านม่วงค่ะ <laughs> เดี๋ยววันนี้ขายอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรง เดี๋ยวเราจะมาขายเล่ขายกันนะแม่นะเรียกคน
ขายได้เหรอลูก
เลย เอาให้ขายดีสุด <laughs> ละ20 บาทค่ะ
ขนาดยังไม่เปิดเรามีเฮงแล้วนะ เราขายได้
โอ้โห ได้อะไรเหรอคะเนี่ยแม่
วันนี้เหรอ ก็เกือบพันแล้วอะค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ
รอเปิดอีก10 นาที มาชาช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยให้คนรีบมาซื้อ
โอ้ยตรงนี้หมานมาก
เพราะวันนี้เรามีมอไซค์ด้วยนะ
อ๋อ มอไซค์รางวัลใหญ่ใช่ไหมคะ
มีมอไซค์ใช่มีตู้เย็นเขาไปจองไว้แล้วเขาบอก
โอ้โห ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราต้องเอาไปสักหนึ่งอย่าง
ใช่แล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ไว้ก่อนเดี๋ยวเราเข้ากระบะมาขนนะลูกนะ
<laughs> เอาสัก3-4 อย่างนะแม่เนาะวันนี้ เอา100เหรอคะ วันนี้มานั่งรอนานยังคะ รอนานแล้ว
เดินวนไปวนมา
เดินไปวนมาจน เนี่ยค่ะ เราจะเปิดแล้วนะคะ เท่าไหร่นี้คะ100เดี๋ยวเอาให้ค่ะ200ค่ะ นี่เรามี คนขายบัตรสวยนะคะเนี่ย นี่200โอเคค่ะ นี่คือบัตรงานกาชาดวันนี้ค่ะ เฮงๆหวานๆนะคะ
ซ้ายมือนะคะ สวยๆ
ตอนนี้
โอเค
น้องๆ
นะคะ
นะครับ
สวยๆ
คนเยอะมาก
ลำเลียงแล้วนะ
ยกมือนะคะรอขายอยู่
ค่ะอย่าดูด้านหลังด้านหลัง
ขอขอบคุณท่านนายก
ขวา
คน
เหล่า
มือก็มีนะ
เยอะ
กาชาดจังหวัด
มากๆ
คะมีทั้ง
สกลนคร
นะคะ
สองด้านเลย
เป็นอย่างสูงพร้อมทีม
คน
นะคะ
งานนะครับครับผม
ที่จะมา
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
จับฉลากมัจฉาวันนี้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะให้ท่านนายกและทีมงานนะคะเพื่อเอารางวัลใหญ่ๆให้พวกเรานะคะ
ใจเย็นๆนะครับเข้าทีละคนนะครับวัดอุณหภูมิด้วยนะครับใจเย็นๆนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้
ได้จับกันทุกคนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คนก่อนนะครับ โอเคนะครับ
ค่ะนะคะตามกติกานะคะท่านไหนที่ตังแล้วนะคะอย่าเปิดเองนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะรอนะคะ ให้บริการทุกท่านอยู่นะคะ ให้เจ้าหน้าที่เป็นคนเปิดให้นะคะเราจะแจ้งรางวัลให้กับท่านนะคะ
วัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างเจลใส่เจลล้างมือนิดนึงนะครับได้กันทุกคนนะครับ อุปกรณ์เราพร้อมนะครับไม้เรามีครบเจ้าหน้าที่เราก็พร้อมนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับถือเป็นการทำบุญไปในตัวนะครับได้ของรางวัลด้วยได้บุญกลับบ้านไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังเริ่มจับกันแล้วค่ะ
แล้ววันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับรางวัลใหญ่เราก็จะออกตลอดนะครับ
คนเยอะมากนะคะคนเยอะมาก
ค่ะนะคะ
ว้าว
วันนี้เราช่วยกาชาดนะคะและกาชาดก็จะช่วยเรานะคะ
พอเข้าไปแล้วก็กระจายตามข้างๆก็จะมีไม้นะครับ เดี๋ยวพร้อมไม้ได้เลยนะครับ
คนก็มาเข้าแถวกันเยอะมากเลยนะคะ
ตักใส่ตะกร้านะครับ
ค่ะทุกรางวัล 20บาทเท่านั้นนะคะด้านซ้ายมือและด้านขวามือนะคะมีจุดจำหน่ายอยู่นะคะฉลากนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ คนเยอะมากค่ะทุกคน
มีทั้งสองบ่อนะครับซ้ายขวานะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีรางวัลนะครับเพราะเราทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ
โทษนะคะ ยังไงก็ต้องผ่านจุดคัดกรองกันก่อนนะคะ คนแรกเลยนะคะวันนี้
ที่เด่นนะครับจักรยานไฟฟ้าตู้เย็นนะครับ
ค่ะ ขอให้ได้ค่ะวันนี้
โทรศัพท์มือถือนะครับตั้งเยอะนะครับเมื่อกี้นะครับ
คนเยอะมากค่ะ อันนี้ก็คนต่อแถวเข้าคิวที่จะมาจับฉลากกันนะคะ
นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวรของอำเภอบ้านม่วงนะคะอยู่ที่ร้านมัจฉากาชาดจังหวัดสกลนครนะคะปี
นี่
2564 นะคะ
โอ้ตอน
ออกรางวัลไปเยอะหรือยังคะ รางวัล ออกแล้วเยอะแล้วเหรอ
ร่วมกันนะครับ
ตอนนี้ก็น้องๆนะคะกำลังแจกของกันคนได้ของกลับบ้านเต็มเลย
เมื่อแล้วได้เด้อ
เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไป
เป่ามา
เอาไข่2 อันพอ เอาฝั่งไหนดี
อยากแจกอยากแจกอยากแจก ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะทุกอย่างนะคะในร้านมัจฉากาชาดนะคะยกเว้นเจ้าหน้าที่20 บาทนะคะ ฝ่ามาเอาเด้อพี่น้องเด้อขอนแล้ว
ไหนนะครับรับรางวัลกลับบ้านไปด้วยนะครับเพียงแค่บัตรละ 20 บาทนะครับผม
นะคะ เราอยากแจกนะคะ เราจะไม่เก็บรางวัล
ลุ้นร่วมกันนะครับ
เราจะไม่เก็บรางวัลไว้ถึงปีหน้าใช่ไหมท่านกำนัน
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วนะครับ
นะคะ
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว
รางวัลใหญ่เราออกอีกแล้ว ใหญ่สำใดเนาะ
กำลังลุ้นอยู่
รางวัลเราออกอีกแล้วนะคะบางคนบอกว่าได้แต่เครื่องได้แต่ผงซักผ้าเพื่อนว่า
เดี๋ยวกลับมาแทน
รอบหน้ากลับมาใหม่เด้อได้เครื่องซักผ้า นะคะ รอบนี้ได้แฟบรอบหน้าได้เครื่องซักผ้าแน่นอน <laughs> นะคะสังเกตว่าที่บ่อมัจฉาของเราเหลือน้อยนะทั้งหมดคือรางวัล
โอ้ ได้แล้วนะ
ดังนั้นนะคะท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่าเสียโอกาส
มาม่าสองอันเลยเหรอ โหมือมาม่าอีกแล้ว
นะคะในวันนี้นะคะวันนี้กับวันพรุ่งนี้เราจะแจกให้หมดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาอีกแล
ได้มาม่าค่ะวันนี้
้วนะคะ
ไปเรากลับบ้านกันเถอะ อ้าว
ลบเบิด
ทางนี้ไม่สวยว่ะไอ้ใบไม่สวย
นะคะกราบเรียนเชิญ
ตอนนี้ก็กำลังเหลือกี่เหลือเยอะไหมคะ
นะคะป้าหน่องนะคะ มอบรางวัลนะคะ
เล่มนี้เล่มสุดท้ายแล้วเนาะ
เพิ่งได้ครึ่งเดียวเอง
อย่านิ่งกันค่ะปอคะ
เพิ่งได้ครึ่งเดียวเอง
ถ้านิ่งกันคนข้างบ คนก็จะนิ่งเหมือนกัน
อุ้ยขายดีมากมือนี้น่ะ
เพราะตอนนี้เรากำลังมองหาค่ะถ้าท่านนิ่งเราก็จะนิ่งค่ะ
ครับ ห้ามแยก
ตอนนี้ก็ยังอยู่
แปลว่า
ใจนะ
ที่
ยัง
ครับ
งานกาชาดนะครูดูค่ะตอนนี้โอ้โหสินค้าลงไปเยอะมาก
นะคะ
มาค่ะมาค่ะกี่ใบดีคะ
รูปหล่อของเรา ไม่ค่อยออกด้าน
ใบเดียวโอ้ใบเดียวก็ได้ค่ะ
หญิงมากนะคะ
หมานหมาน
ของเรานะคะ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา
นะคะ บอลลังมันออกหลาย
4:30 นะคะไซก็จะอยู่อีกแค่ครึ่งชั่วโมงค่ะ
มาจากไหนคะ
ก็จะได้กลับแล้วนะคะ
โป่งน้ำอุ่นนี่บนถุง
พี่กิ๊ก
อะไรลูก
นู้นค่ะแม่
เจ้าที่ว่าส่งพอสั่น
อ้าวหมดแล้วเหรอทางนี้ค่ะ
เอากี่ใบดีคะด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อมีอยู่ค่ะ
เอาเท่าไหร่คะ100ค่ะป้า
เท่าไหร่คะ
400ครับ
เอา400ค่ะ
ฮอนอาเย็นฮอนนอกไม่ได้พัดลมน่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครบแล้วบอล
นี่
จักรยานยนต์กับยังขั้นบักใหญ่อยู่ครับตู้เย็นก็ยังหลาย
กี่ใบครับลก 3เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
พัดลมครับเครื่องซักผ้าก็ยังรอพี่น้องเราอยู่นะครับ แค่20 บาทเท่านั้นครับ 20บาท
ค่ะตอนนี้รางวัลเราข้อแล้วนะคะ
ทำไงครับ ขอบคุณครับ
ดังนั้นนะคะแลนไปคือได้พี่น้องเด้อเป่ารางวัลมาซอยกัน
วันนี้คนซื้อดีมากเลยค่ะ
นะคะเข้าไปเก็บไว้ทอดปีหน้าเขาจะเอาแจกปีนี้ค่ะนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะไซก็จะอยู่ตรงนี้อีกสักครู่หนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่
ยางไก่คือจะทิ้ง จะเหลือ
ครับ 20 บาทครับ 20 บาทเราทำบุญ
จะต้องลงเวรแล้วนะคะ
นะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้เดินไปซื้อน้ำเลยค่ะ
ร่วมกับกาชาดของเรานะครับ
สงสัยจะไม่ได้ไป
ต่อกลับมาเอามอเตอร์ไซค์ด้วยนะ ค่ะ
ครับรถ
ตอนนี้คนเยอะมาก
ผู้หาเด้อ
จักรยานยนต์รถจักรยานก็ยังมีอยู่นะครับยังเหลือให้พี่น้องเราได้
เลย ช่วงเย็นประมาณ เวลาทานเท่านี้นะคะคน
ผู้
ใช้
จะเยอะ
ใดย่างกัน
ร่วมสนุกครับ
มากๆนะคะ
ตัวจะนั่งสิกลับมาเอาดอกมาสั่น โอ้ยขัดแน่ นะคะ
ครับ ออกอีกแล้วครับรางวัลใหญ่ๆออกอีกแล้วนะครับ
ขายดิบขายดีมากค่ะ เท่าไหร่ดีคะ
ออกอีกมาแล้วครับหม้อหุงข้าวใบใหญ่ๆเลยครับ 20 บาทเท่านั้นครับ 20 บาทเท่านั้นให้พี่น้องเราได้ซื้อนะครับ
100 บาท 5 ใบ มันๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะไซก็จะไปแล้วนะคะ
แค่บาทละ20 บาท
ออกอีกแล้ว
เดินหน้ากำลังไม้แล้วครับออกมาแล้วครับ
ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะติดตามกดไลค์กดแชร์ไซด้วยค่ะวันนี้
โอ้ยจะได้ออกคักออกแน่พี่น้องมันพอแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้องแล้วเบิ่งด้วยน่ะอยู่
มันกำลังจะแค่นแล้วนะครับ